ใจขนาดด้วยใจขนาดไม่อมห่เมื่วาดน้ขี้บรถขี <S 2> <S 2> ้อ่จุ่งเอาคนมารถที้บนจุ่งได้สบายดีสบายดีตอนเช้าด้อท่านผู้สมเด้อเมื่อนี้พวกเาจะผาทานผู้สมไปบริจาคท่านผู้สมเดอยู่จำประทัดเด้อท่านผู้สมเดชอล่รอบรัวท่านผู้สมแบบ ถ้าติดตามเนาะว่าจะมีจะาครอบัวดแท,แท้ท่านผู้ชมกําหนดว่าเป็นร้อยครอบขวท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าหลองเบอรงว่าสี่ได้คุบตามจํานวนที่เราต้องการท่านผู้ชมเมืม่อนี้ก็ไปกันไล่ขนเนาะก,กับน้องนาน้องย่าๆพี่ๆเนาะสบายดีไม่พี่ๆเนาะรวมมิดท่านผู้ชมจะอัดกันไปเดือนคันนี้เนาะ ตอนนี้น้องเมกาเนี่ยอยู่ฮานกาแฟดาวเหือรทับทุ่สมอยู่แถวคอร์รี่หาดดาวเหือรทับทุสมนี่อู้ยใหญ่อลังการคณะทับทุ่สมแตสออนเนาะเนี่ยคาริฮาเพนยูนีนอันนี้กับเนี่ทานกาแฟเนะาะแบบ่ามักกินอยู่ไกลๆสิแบบ่าคือว่าข้าเนื้อข้านั่งทับทุสมือแบบ่าเออากาแฟดาวเหืองแท้ทับทุ่งสม มาเดินทัผพุชมเด้อเพื่อเรียกมาลองชิมกับว่าชิมไปเดินกาแฟดาวเหนือเนาะแถวนี้กะในตึกตัวยนยายตัวนั้นกะโรงแรมดอนจันพาเลนเลยทัผู้ชมโรงแรมดังๆเนาะติดแคมโค้งติดขั้วญี่ปุ่นทางไปซองเม็กไปไทยุไปแล้วทัผู้ชมปะเดินทางทัผู้ชมเดี๋ยวเราไปจะถ่ายบรรยากาศต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนกำกันทัผู้ชมเด้อไปกันเลย ทนผู้สมตอนนี้น้องเมกด้เดินทางมหาหอวแล้วเดินทำผู้สมเด้ออยู่บ้านถางแบงนะท่านผู้สมเนาะอยู่เมืองจำปาศักดิ์แข้งจำปาศักดิ์ทล้ทผู้สมเด้อภาคใต้ของประเทศลาวเนาะจะได้กะขอ้ขอความขอ้อใจใลายเด้อทางโบส์ FBC ลาวมิสเซนดูมานะทลาวผู้สมเนาะลาทิกซัตที่ว่าเป็นผู้ใจดีในครั้งนี้ให้พวกเขาได้มาห่วมเห็ุความดีแบ่งปันความสุขรอยยิ้มนะทำผู้สมเนาะ ไปทัทพพสุชมใาหลวงเทพพสุชมเข้าไปเบิงทางในทัพพสุชมพิธีฮับเครื่องนี่เพันกะ็จะมารวมตัวกันอยู่วัดทัพพสุชมเพราะว่าจะได้ห้องฮับคนร่ายเนะาะล่ะก็จะได้ครบคนทันพพสุชมเพราะว่าจะมาทุกลั่งเฮือนเลยข้องโมบานนี้ สวัสด so, ีน้ำทื้อทั้งทิ้งงานที่ว่าได้น้ำคืองมาสวยดื้อบ้านท่านแบงก์ของบ่ฮาเนอะือว่า เขาเองในต่างต่างหน้าให้อำนาจการปกครองคือว่ามีความภาคพุ่งใจเป็นอย่างยิ่งเนาะที่ว่าทั้งทีมงานแต่เอาเครื่องจํานวนหนึ่งมาช่วยบรรเทาทุกข์แต่ว่าว่าไดเนาะเพราะว่าในส่วนโควิดชิปเก่าเนาะเพราะว่าเหตุใดกต่างเขาเองแต่พอมียังเนาะก็ขอขอบใจน้ำทีมงานที่ว่ายังใดก็เป็นพวกเป็นย่่ายก็จะส่วนคนเล่าของพวกเขาเนาะแต่ ต่อไปก็ขอเชิญทางทีมงานเนาะที่ว่าเพิ่นมาศะยายเครื่องให้พี่ให้น้องเข้าทุกคนนเอาขอขอบใจเรี่บ้านนนได้ซื้อเจอเทลซิปเนาะเทลซิปของูอะเอาเรื่อง้องเรื่องกาที่านตามได้ซื้อเด้ที่หนึ่งน่เมนเนาะเสือเสือกูอุรอนเข้มติงีิว เดี๋ยวทำผู้สมเครื่องต่างๆเนาะเครืใส่ภายในเหมือนขัวเลีงาฟน้องขฟจีน่นีหวอจีนอองมาหวอสีเฮื่อสีกอนสีกอนฟันเคือฟันเือ บวบฟองบวบฟองมากบวบพัดเครื่อดิพัดเครื่อดิมากบวบบ้าขอมาพี่ขอมาพี่ครอบครัวนึงก็จะมีแซนด์วิชไข่หมีปองปลาซีอิ๊วน้ำปลาน้ำมันเกลือน้ำตาลกระหน่วยต่างๆครับผู้ชมจะบ่าครบเสร็จเลยเนาะ <c oughs> แล้วก็จะมีมีแน่มีใบ บางคนกรรมมาคุณกรรมบได้มาครับคุณสุเผ็ดปุ๊ยังสองคนโอ้ยขาเ่าสิบบัเพรวาจัดขิิจัดิโตสิบขบวมาหับเท่าสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ต่อยอามาอีกคูนึงอามาอีกูนึงอเิมค เริ่มคำแล้วก็จะมีขนมให้แกเด็กน้อยเดี๋ยวนาอชาวบ้านก็ยิ้มแย้ม am, แจ่มใส่เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีบรรยากาศทีดีดีทงผู้สมฟ้าห่มเนาะบอเดดแล้กก็บ,บฟฝนต่มโฮมยังซีเรเซาทางผู้สมบอหัวฟุนสิตามมาตอนแรงบอกะเนี่ยโบหัวเทน่าทางผู้สมเนาะดีบรกะจะได้ทุกครอบครัวเลยทงผู้สม หลังจากที่ลงไปสิบครอบครัวแล้วคนก็นจะเกี่ยมเครื่องขึ้นอีกเนาะเพราะว่าจะมาฮับเทือลลสิบเทือลสิบเทือลสิบครอบครัวทำผู้สมอันนี้น้องเมีกะเป็นตะกรงเนะาะถังซองซองเลยทำผู้สมซองมือเนาะถือกอง เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้รับผู้ชมเบิงเด้ออาทัพผู้ชมตอนนี้กะเตรียมพร้อมแล้วเนาะอีกสิบครอบครัวทัพผู้ชมเพิ่นกะจะให้เป็นยังสิงแหละเนี่ยพอบานเพิ่นกะจะประกาศซื้อแต่ละครอบครัวขึ้นมาเท่าละสิบเท่าละสิบ เาวไปก่อนเปลี่ยนก่อนจะ่้องมีส่เยอะคใเเเออองทำไไอาหจานะไอ่าเถือที่ซหมดไปแล้วเนาะอ่ารอพิซซ่ามทําผู้ชม ตังเครื่องเป็นรอพิซ่าแล้วเนาะเดี๋ยวจะออกมาอีกสิบครอบครัวท่านผู้ชมครั้งที่สามมาเือละสิบครอบครัวเจอที่สามเมิดไปท่านผู้ชมรวมสามสิบครอบครัวแล้วเนาะตอนนี้เนาะ อ่ะตังเครื่องครั้งที่สี่ทผู้สมอ่ะทผู้สมสิบครอบครัวครั้งที่สี่ทผู้สม เป็นีขอกยวันนี้สูทีซี่าบ้อ้หลเยอย่าบนิกาจัดเครื่องครั้งที่ห้าท่านผู้ชมสบายดีด้วย ยังทึกใจยังกันเด้อยาสุดเป็นสุดเป็นสุดแบบนี้เลยไหน รอบที่หกทำผู้สมรอบที่หกเนาะไม่ได้มีเลลงหวงหกสิบครอบ <60. S 1> ขอวาแล้วทำผู้สมเลยยิ้มแย้มแจ่มใส่แจกเนี่ยเด้งช้อ ต้องได้เอาแบบนี้ไปก่อนทผู้สมแล้วก็จึงมาเอาอันนี้เนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็จะเอาไปพร้อมกันแล้วไข่แตกเนาะเอบาไบาสองสี่หกแปดเก้ายังขอวูนอหนึ่งเนาะขรบชครบผู้อาจังเดนหมดขาดเึยทุกท่าง เอาไปเลยไปกนเลยเอานนี่จัดการเะมาเลยก็แม่แม่มีม่ประเด็ บานีกาเกาเข้าสุดที่เจ็ดเนาทำผู้สมเนาะสุดหนึ่งกับสิบครอบครัวสุดทีเจ็ดรวมๆแล้วกับเจ็ดสิบครอบครัวแล้วทำผุ่สม ແຂງແຮງຄິດໃຄນິແຂງແນ່ເນາະ อึดคอยย่างเด้อค่อยๆเด้อ๋ยวเขาบม่าทำมิตนซอ่เครื่อง่นเดี๋ยว่าอยูสอคนนี่เจ้าเป็นหัข้า แม่แล้วตัวนั้นแหละไม่เท่าอ่าอึดจึมโดยอเนีวเร่วเร็วเเห้ามเน่โอ้ให้เมืขนมดีเดๆอันเด้ก็เคียดแล้วเดี๋ยวางมาบได้นี่ อุ้ยเด็กน้อยกินขนมบ่นี่เด็กนอก้อยผู้นี้ยักปีแล้วห้าขวบมาหาตัวไปผ่านคนซวยเลยครับผู้ชมเด้อ เดี๋ยวพวกนี้หละเราไปซื้อข้าวนำเพลินไปบริจาคแต่ละเถะื่อนะใยักไปซื้อซวยเอือยเพลินอุดนเอืยเพลิน,น,พนกระดายเดอ้อยู่ตลาดเดาเหองทับผูสมด้วยใจอุดนด่ยเดอใจดียิ้มบ้านมากเพื่อทับผู้สม <c oughs> ตักให้เฮาไก่ตลอด เออลมดีแท้เบญ่ากันเด้อบ่ให้ให้น้อยๆโอเคทัผู้ชมเนาะหลังจากที่ว่าเผาจัดเครื่องจัดคลองครบเสร็จให้กับกรัจจาว้วเนาะแต่ว่าก็มีบางส่วนที่ว่ากรัจจบริม,มาทัผู้ชมเนาะเพราะว่าเครื่องที่เอาเตรียมมาแมนลอยบะพัวทัผู้ชมเด้อจะมีบางครอบครัวพันยมบงมาสีเป็นบริมาเผื่อเป็นบ้ว่างไงทัผู้ชมเลือกบริยูนี่แหละเนาะ กะบพอบ้านเนี่ยพวกะสิเก็บเมียนปลาไว้ให้เลือว่าลาปลาไว้กับขอนโฮจักคนใกล้เคียงก็เจ้าเองแหละท่านผู้ชมแล้วก็แล้วก็จะมาหับเอาตามล่างนะท่านผู้ชมเนาะเด็กเริ่มสิทธภารกิจแล้วท่านผู้ชมจะแลกใจหลักก็เจ้านอหลักก็เจ้าชาวบ้านแล้วก็ได้เดินทางเอาไปท่านผู้ชมแต่กระทาเบิงว่ะกิต่อไปแม่นมสชิาท่านผู้ชมไปเฮ็ดยังเบิงย่างกิจกรรมยังบ่สิกระทาเบิงงกันท่านผู้ชมเด้อตอนนี้เราสี่ไฮไอวัดพื้นนอกซอยคาน้ำค่าไฟอยู่วัดพื้น เลยน้ำเลยไฟทางวัดท <taking> <Niger> <chips> ับ <Rebel> ผ <esto> well ู้สมใจเครื่องท้องทันทีงานจนนอกกับชื่อว่าสำเร็จสารปะกอบพวกร์แต่เป็นไหนหถดตัวพวกร์อ่ะ ตัาหนานากค้องเนี human, ่ยก so ็จะสวดบารทั้งแมงเนาะมีหยางขอขอพบขอบใจน้าจิ้มงาแลนบปูที่ไห้ขึ้นชวยเรือบานเท่านี่นะนอกถือว่าวมีหยางตาไว้ใจพ่อน้ำเชื่อเ้แกกับพ่อคนก็ทิ้มงานตรงนีวามสุขหวังว่าเทือนาคงตีการชวยเรือบานเท่าอีกนาะต่อไปเนาะขอขอบใจ 我摘了。謝謝啦 ได้เครื่องครบแล้วบ่ได้แล้วลผู้ใดมาเอาซอยไม่อยู่ใกล้บ่ใกลเนี่ยไก่ให้ลูกย่ไปส่งแม่งอ่ับบักแหน่โอ้โอ้มากับมูโอ้แมากับมูกับยังโดย ขอบใจดูดีไม่แห้งมันเยื่อมันเยื่อโดยขอบใจอะไรอธิบุสมภารกิจมื้อนี้กะเสร็จไปทเทมฮอได้ทธภุสมเด้อจบได้แบบสวยงานธภุสมแบบสมบูรณ์เลยเนาะมื้อนี้เนาะกะบ้านเพิ่ดกะเป็นระเบียบทภภุสมระเบียบเฮฟพอยน์น่าจัดเครืจัดข้องเอินซื้อคนมาครับเครืทุกอยาก่างกะเป็นระเบียบดีทธภุสมมื้อนี้นะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะได้เดินทางธภุสมเดี๋ยวถ้าเบิ้งวันที่ไปเส้นโต บางเธอก็จะไปเวบนทองเที่ยวใหมทับพผ่้สมทางกับเนาะอยู่ทางจะประสักกับท่านผู้สมก็จะว่ามีบนทองเที่ยวใหม่เป็นแบบทุ่งหนาแบบว่า เคี้ยวๆงามๆเป็นแปปฮาคาเฟ่ย่างไนท์นะท่านผู้ชมน้องเมย์ก็ยังบม่เคยไปเนาะน้องเมย์ก็อยากแค่เหมือนกันท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมไปเบิรงท่านผู้ชมถ้าว่าพุ่ตกเนาะถ้าว่าฝนตกก็จะได้กลับเลยท่านผู้ชมก็จะได้กลับปักเี่เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะสำหรับมือนี้กลับบ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อขอบใจนะที่เบิรงคลิปน้องเมย์จนจบท่านผู้ชมอย่าลืมเด้ออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเมย์เด้อกดไลค์กดแชร์ท่านผู้ชมคอมเมนต์บ่อมาได้เด้อ่าามออียยงกถามก็สอบถามมาได้ทททท่่าาาาาานนนนผผูู้้้ชชมมมมงงเเเพพจอย์์ัวระะตตตติิดดแล ทางเพจน้องเมย์ค่ะทัวร์ท่านผู้ชมเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายอุ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายจุบลจุบลาจงได๋จุบคือจุบจุบอุยเดี๋ยวซซยเอ้ยบจุบเอาซจับให้ก่อนเอาเอาสิาจุบงามจุบจุบให้มบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบายติบ๊ายกนติบ๊ายเฮ้ยจะซื้อยังจะจะซื้อยังจะซื้อเบลเออซื้อเบลเบลล่าจะปีแล้ว จะปีส้าปีอนุบาลบอกจวเขาเขาจะย่งบริเขาวะรากานะคะคผู้สมโอ้ยแบบแฮซึยเก่งไนะคะเิ่มเมัองกองขึ้นขับไจเดอร์ว้าขอบใจเดอ ไปบ่ายทับบุษงายบ่ายไปบายปบ๊ายเด้อรแล้อะไรแล้วทิปเขาอะไรทิปเขาแล้วอะไรทิปเขาแล้วผิ่านต่อผู่ายราสานต่ออยู่ในสองอยู่ในสองสันต่อแม่ในสองสานต่อขาสานต่อเพิ่น ค <ok ุ้งไายอยู Storm> ่บ่บ้านเลยคุ้งไายห่ใจขนาด้วยขนาดเพื่อการนิยมใส่รถที่เป็นส่วนใหญ่ทนผู้สมเพราะว่าคนมาขับเครื่องโนมีเห่เช่วใหญ่เป็นรถที่เหมือนทนผู้สม Arc <Wasn> ทางแบงแบนพัฒนาทางแบงแบทับุ <madı> ่งสมเมืองจับประักแข้งจับปราสักแม่่เจอบ๊ายายแม่เมื่อานี้แม่มขบตจุ้งเอาคนมารถที่นจุ้งได้ ไได้ของจากผู้ได้จัเถือนะคะก็ ừ, ขังเองมีคนมาหามีคนใจดีมา ừ, หายดีใจน้ำพึนนะินเนาะดีใจ